ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการสร้างกราฟนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชาร์ตนะคะ ในการสร้างชาร์ตด้วยโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ก็จะสามารถแสดงผลได้หลายรูปแบบนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะเอามาดูขั้นตอนแรกในการสร้างชาร์ตกันนะคะ ว่าทำยังไง อันดับแรกนะคะ ให้ไปที่แท็บ Insert นะคะ ให้ไปที่แท็บ Insert จากนั้นให้เราเลือกไปที่ปุ่มคำว่า Chart นะคะ เลือก Chart อ่ะ คลิกไปหนึ่งครั้งจะได้ Dialog ของ Insert Chart ปรากฏขึ้นมานะคะ ทีนี้นะคะ ทีนี้ทางช่องทางด้านซ้ายมือนะคะ ช่องทางด้านซ้ายมือก็คือจะเป็นรูปแบบของชาร์ตที่เราต้องการ อยากจะได้ชาร์ตแบบไหน เป็นคอลัมน์ไหมนะคะ เป็นแผนภูมิแท่งหรือเปล่านะคะ หรือเป็นแบบลายไหม เป็นชาร์ตแบบเส้นหรือเปล่านะคะ หรือแบบพายไหม เป็นวงกลม หรือบาร์นะคะ หรือ area นะคะ หรือว่าเป็นใยแมงมุมนะคะ เราก็สามารถเลือกใช้ได้นะคะ ก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกตามนี้เลยนะคะ เราเลือกใช้ได้ตามใจชอบได้เลย อ่า ทีนี้สมมุติว่าในตัวอย่างนะคะ จะทำการสร้างชาร์ตแบบแผนภูมิแท่งนะคะ สร้างชาร์ตแบบแผนภูมิแท่ง ทีนี้ชาร์ตแบบแผนภูมิแท่งก็จะมีหลายลักษณะให้เราเลือกใช้ด้วยกันนะคะ เราก็คลิกรูปแบบที่เราต้องการนะคะ แล้วกดโอเคนะคะ กดโอเค อ่า จากนั้นจะเห็นว่าชาร์ตของเราปรากฏขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ ชาร์ตของเราปรากฏขึ้นมาเรียบร้อย พร้อมกับโปรแกรม Excel นะคะ พร้อมกับโปรแกรม Excel จะมาด้วยกันกับชาร์ตนะคะ ทีนี้ข้อมูลที่เขามีมาให้เรานะคะ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะคะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะ มีแบบกี่หมวดนะคะ กี่หมวด กี่รูปแบบนะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนข้อความนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเลขได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ เราก็สามารถใช้งานกับชาร์ตได้ อ่า ในนี้ก็จะเป็นข้อมูลสมมุติที่ Microsoft Word ให้เรามานะคะ เราสามารถแก้ไขไปได้เลยนะคะ สมมุติว่า อ่า จริงๆ เอ่อ ไม่ใช่ สี่จุดสาม นะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นสัก หนึ่งจุดห้า นะคะ เปลี่ยนเป็นสัก หนึ่งจุดห้า ก็เปลี่ยนไปได้เลย อ่า พิมพ์ หนึ่งจุดห้า ลงไป จากนั้นกด Enter นะคะ กด Enter ชาร์ตของเรานะคะ ที่แสดงผลอยู่ก็จะเปลี่ยนตามทันทีนะคะ ชาร์ตของเราที่แสดงผลอยู่ก็จะเปลี่ยนตามทันทีนะคะ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการสร้างชาร์ตด้วยโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ นะคะ ต่อไปนะคะในการสร้างไดอะแกรมด้วยโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ นะคะ ไดอะแกรมก็คือเปรียบเสมือนแผนผังนะคะ หรือรูปภาพที่ แสดงผลอยู่ในเอกสารเรานะคะ เป็นแผนผังต่างๆนะคะ มีให้เราเลือกใช้หลายรูปแบบนะคะอ่ะมาดูขั้นตอนในการสร้างไดอะแกรมกันก่อนนะคะ อันดับแรกให้เราไปที่แท็บ Insert นะคะ ให้เราไปที่แท็บ Insert อยากจะสร้างไดอะแกรมนะคะ จากนั้นให้เราไปที่ Smart Art นะคะ ไปที่ Smart Art คลิกหนึ่งครั้ง จะได้เอ่อ dialog ของ Choose a Smart Art Graphic มานะคะ ทีนี้ นะคะ ทีนี้ทางด้านซ้ายมือนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นหมวดหมู่ของไดอะแกรมที่เราอยากจะได้นะคะ อยากจะได้ไดอะแกรมแบบไหนนะคะ แบบ list ไหม แบบ process ไหม แบบ cycle ไหมนะคะ มีหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้งานนะคะ เราก็เลือกไปตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ เลือกไปตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลย อยากจะได้รูปแบบไหน อ่า ในที่นี้จะทำตัวอย่างให้ดูก็คือเอารูปแบบ list ละกันนะคะ รูปแบบ list ละกัน อยากจะได้รูปแบบไหนนะคะ คลิก list ไปหนึ่งครั้งก็จะมีหลายรูปแบบปรากฏมาให้เรานะคะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้เราสามารถใส่รูปภาพลงไปได้นะคะ ใส่รูปภาพลงไปในไดอะแกรมได้เลย อ่ะ สมมุติว่าอยากจะได้แบบนี้ อ่ะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีตัวอย่างปรากฏขึ้นมาด้านขวามือนะคะ ตัวอย่างปรากฏขึ้นมาด้านขวามือ อยากจะได้แบบนี้ไหม อ่ะ ถ้าชอบแบบนี้กดโอเค นะคะ กดโอเค ทีนี้ได้มาเรียบร้อยไดอะแกรมนะคะ ไดอะแกรมที่เราอยากได้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ทีนี้ ตรง text นะคะ ตรง text ตรงนี้เขาให้เราใส่ข้อความลงไปนะคะ ใส่ข้อความลงไป อ่ะ สมมติ นะคะ สมมติเป็นชื่อคนนะคะ ใส่ลงไป อ่ะ ใส่ลงไปนะคะ เรียบร้อยนะคะ ใส่ข้อความลงไป ทีนี้ด้านบนนะคะ ด้านบนถ้าเป็น เอ่อ ไอคอนของรูปภาพ Picture แบบนี้นะคะ ก็คลิกไปนะคะ คลิกไปแล้วไปเลือกรูปภาพมานะคะ ไปเลือกรูปภาพมา อ่ะ นะคะ ก็จะได้รูปภาพมาเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ทำไปเหมือนกัน สามอัน นะคะ อ่ะ ใส่รูปภาพเรียบร้อยในไดอะแกรมของเรานะคะ ทีนี้มาดูด้านบนนะคะ ด้านบนนะคะ ด้านบนจะปรากฏแท็บสองแท็บด้วยกันนะคะ แท็บสองแท็บด้วยกัน แท็บแรกนะคะ แท็บแรกในแท็บดีไซน์นะคะ ในแท็บดีไซน์เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง Group Layout นะคะ Group Layout เราอยากจะเปลี่ยน ลักษณะของไดอะแกรมไหมนะคะ อยากจะเปลี่ยนลักษณะของไดอะแกรมไหมนะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็คลิกไดอะแกรมที่เราอยากจะได้ไปนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเลือกใช้ไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ change color นะคะ change color เมื่อคลิกไปนะคะ ก็จะมีสีสันต่างๆนะคะ ให้เราเลือกใช้ได้เลยนะคะ สีสันต่างๆ ให้เราเลือกใช้ได้เลย อยากจะได้สีแบบไหนนะคะ ก็เลือกใช้ไปได้นะคะ อ่า นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ทีนี้ได้สีมาเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง Smart Art Style นะคะ ตรง Smart Art Style ถ้าคลิกสามเหลี่ยมไปนะคะ ก็จะมีรูปแบบของไดอะแกรมปรากฏขึ้นมานะคะ รูปแบบของไดอะแกรมปรากฏขึ้นมา อยากได้แบบไหนแล้วก็เลือกใช้ไปได้เลยนะคะ คลิกไปนะคะ อ่ะ ก็จะได้ไดอะแกรมตามที่เราตั้งค่าตกแต่งไดอะแกรมนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการสร้างไดอะแกรมนะคะ และตกแต่งไดอะแกรมของโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ นะคะ